พี่ได้ถามหน่อย
<laughs> พืชนะครับรูทก่อนเลยรากพืชเนี่ยมีหน้าที่ ดูดแล้วก็อะไรครับ และ ลำเลียง ลำเลียงอันนี้ก็คือลำเลียงอะไร น้ำและอาหารไม่ใช่อาหารดิ น้ำและแร่ธาตุเท่านั้นนะครับและ แร่ธาตุครับ นะครับ ซึ่งการลำเลียงของมันเนี่ยมันจะผ่านขนรากนะครับด้วยการออสอะไรครับ
ออสโมซิส
ออสโมซิสนะครับ ผ่านกระบวนการนี้ทีนี้อีกหน้าที่หนึ่งของรากอ่ะอันนี้หน้าที่แรกนะอีกหน้าที่หนึ่งเนี่ยก็คือการไม่ให้ต้นมันล้มอ่ะ ค้ำจุนตัวของลำต้นส่วนลำต้นเนี่ยคือ stem นะ stem เนี้ยนะครับมันเป็นส่วนที่มันเจริญมาจากรากใช่ไหมอ่ะ ให้เขียนว่าลำต้นมีอะไรบ้างก็คือกิ่ง ก้าน ใบ แล้วก็ตาอันนี้คือส่วนประกอบของมันนะกิ่งก้านใบแล้วก็ตาจริงๆใบก็ตัดทิ้งก็ได้ว่าใบก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ข้างล่างนี้ ใบเนี่ยก็จะเจริญมาจากลำต้นแล้วก็กิ่งใช่ไหมทีนี้ใบอ่ะมันจะมีหน้าที่ในการอะไรได้ครับ สังเคราะห์อะไร สังเคราะห์แสงหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นการสร้าง อาหารคือพี่จะให้หนูจำตรงนี้เป็นสำคัญเลยคือว่าอะไรที่มันเข้าไปในกระบวนการสังเคราะห์แสงบ้างมันก็คือมี4ตัวนี้ โทษทีมันตรงนี้มันตกไป
คลอโรฟิล
คลอโรฟิลก็คือ1 2 3แล้วก็4อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญแล้วมันก็สิ่งที่ได้ออกมาก็คือน้ำตาลนี่เป็นน้ำตาลกลูโคสแล้วก็น้ำแล้วก็ออกซิเจนอันนี้จึงสำคัญพี่ถามหน่อยมันมีความแตกต่างอะไรกันถ้าพูดถึงเรื่องของเวลานะ พืชเนี่ยหายใจตอนไหน
หายใจตลอด หายใจ
เราหายใจตอนไหน เราหายใจตอนไหน ทั้งวันใช่ปะ แสดงว่าพืชหายใจ24 ชั่วโมงครับทั้ง
ชั่วโมง วันทั้งวัน
กลางวันและ กลางคืนครับ ทีเนี้ยที่เขาบอกว่าเฮ้ยทำไมห้ามเอาต้นพืชเนี่ยไปไว้ในห้องนอนห้องอะไรเงี้ยเพราะว่า ตอนกลางวันมันจะมีการสังเคราะห์แสงได้มีแสงจากข้างนอกเข้ามาใช่ไหมยังสามารถสร้างแสงได้แล้วก็พอสังเคราะห์แสงเนี่ยมันเราหายใจอยู่เนี่ยหรือมันเอาออกซิคาร์บอนไดออกไซด์ของมันอ่ะที่เกิดจากการหายใจของมันอ่ะไปใช้ในกระบวนการอะไรครับสังเคราะห์แสง ทีเนี้ย ในขณะที่ ตอนกลางคืนเนี่ยมันมีแต่การหายใจซึ่งออกมาเป็นอย่างนี้อย่างเดียว แล้วไม่มีการสังเคราะห์แสงกระบวนการนี้ไม่มีเลย โอเคเพราะเราต้องปิดไฟนอน นะครับมันจะทำให้เราก็หายใจออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ต้นพืชก็หายใจออกมาเป็นต้นคาร์กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในห้องอ่ะมันมีจำนวนเยอะและเราจะรู้สึกนอนไม่ค่อยนอนไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวโอเคไหมครับก็เป็นที่มาของตรงนี้ส่วนการสังเคราะห์แสงเนี่ยจะสังเคราะห์เฉพาะตอนไหนครับ ตอนที่ มีแสงครับ ก็คือแบบ โดยทั่วไปแล้ว มันก็กลางวันแหละตามที่น้องบัวพูดมาแต่บางที่อ่ะพัฒนาขึ้นมาเพราะว่ามันต้องมีการปลูกพืชในแพลนต์ในโรงงานในโกดังอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้แสงอ่ะให้อยากให้มันโตเร็วไงเขาก็เลยใช้แสงให้มันแบบโตแบบว่า เยอะๆขึ้นมาอย่างเช่นพืชเศรษฐกิจนะเช่นกัญชานะ ก็จะแบบให้แสงตลอดเลยก็ทำให้พืชมันโตเร็วแสงต่อไปเลยเราต้องการให้มันเร่งทำดอกแล้วก็ดอกมาขายอย่าไป ซึ่งเป็นสิ่งไม่ดีนะหมายถึงว่ากัญชาเป็นสิ่งไม่ดีนะครับอ่ะทีนี้ครับการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุเนาะอันนี้คือก็เป็นดูตรงนี้ก็ได้ครับน้อง พี่บอกเสมอว่าถ้าเป็น โฟเอ็ม อ่ะมันจะลำเลียงเลยนะ
อาหาร
อาหารเนาะโฟนะครับ โฟเอ็ม ลำเลียงอาหารเพราะว่าโฟก็คืออะไรนะ โฟก็คือ ฟู้ดนั่นเองฟู้ดก็คืออาหารใช่ไหม ถัดมาตัวของไซเลมครับน้องๆสังเกตนะ ว่าถ้าเป็นโฟเอ็มเนี่ยมันลำเลียง คือน้ำตาลอ่ะแต่ว่ามันสังเคราะห์แสงได้มันลำเลียงเป็นน้ำตาลอะไร เรารู้อยู่แล้วว่ามันสังเคราะห์แสงได้กลูโคสใช่ไหมแต่เวลามันจะลำเลียงเนี่ยมันไม่ได้ลำเลียงเป็นกลูโคสนะดูที่เขาเขียนไว้มันลำเลียงเป็นอะไร มันลำเลียงน้ำตาลเป็นในรูปแบบของ ซูโคสครับ มันเปลี่ยนจากกลูโคสอ่ะให้กลายมาเป็น ซูอะไร ซูโคสแล้วพอมันเอาไปเก็บในส่วนต่างๆของร่างกายมันเก็บในรูปแบบของอะไร แป้ง อย่างนั้นนะสร้างเป็นกลูโคสลำเลียงซูโคสและเก็บในรูปแบบของแป้งครับ แล้วก็ไซเลมนะครับอันนี้ไซเลมเรารู้แล้วว่ามันลำเลียงน้ำแล้วก็แร่ธาตุนะครับที่อาจจะใช้คำว่าธาตุอาหารก็ได้แต่ต้องมีคำว่าธาตุนะถ้าเป็นอาหารเนี่ยไม่ได้นะคือผิดเลยเพราะมันต้องเป็นกลูโคสเท่านั้นซึ่งมันได้จากการสังเคราะห์แสงนะฮะ ก็จะเป็นในเรื่องของโฟเอ็มไม่ใช่ในเรื่องของไซเอ็มทีนี้ เราสังเกตนะ ถ้ามันเป็นวงๆลูก เรารู้แล้วว่าเอาใหม่นะครับเรารู้แล้วว่าลำเลียงน้ำและแร่ธาตุเนี่ยมันจะเรียกว่าไซอะไร ไซเลมถ้าลำเลียงเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารนะครับมันจะเรียกว่า โฟเอ็ม นะครับเราสังเกตนะโจทย์ชอบมีเหมือนกับเคยเจอส่วนของพวกจุฬาภรณ์อย่างเงี้ยก็เจอมันจะเป็น pattern โรงเรียนแบบนี้ โรงเรียน ถ้าไม่ดังมาก ผมว่าโรงเรียนไม่ดังมากนะแต่ว่าโรงเรียนกอดังมากโรงเรียนกอดังมากให้เรารู้จักเลยอ่ะอาคารบางคนรู้จักคือแบบว่า พวกสวนกุหลาบใหญ่ สตรีวิทยา นะครับ บดินทร์เดชาสิงหเสนีสามเสนหอวังพวกนี้โรงเรียนดังศึกษานารีอะไรพวกนี้โรงเรียนดังโพธิสารบ้างบางคนอาจจะรู้จักแล้วก็อาจจะมีพวกแถวๆนี้มีไหม
แถวนี้สวนรังสิต
ส่วนรังสิตแต่ก็ยังไม่ถึงกับตรงนั้นนะแบบหมายถึงว่าความดังนะไม่ใช่คุณภาพนะคุณภาพอาจจะเทียบเท่าได้ทีนี้ มันก็จะเอาข้อสอบเขาก็จะเอาข้อสอบเนี่ย ทำข้อสอบขึ้นมาเอง แล้วพอเขาปล่อยข้อสอบออกมาเนี่ย โรงเรียนอื่นก็จะเอาข้อสอบนั้นนะ มาทำข้อสอบต่ออีกทีนึง
ฮะ
โอเคป่ะแต่อาจจะดัดนู่นดัดนี่หน่อยนึงหรือบางที่อ่ะก็เอาข้อสอบของม.3 มาสอบ เข้าป.6 อะไรอย่างนี้ก็มี เอ้าก็ความยากไงให้เราปีนบันไดทำหน่อยนี่ไง
แสดงว่า
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า เอาข้อสอบของโรงเรียนวิทย์ชื่อดัง อย่างเช่น จุฬาภรณ์อะไรเงี้ยก็จะเอามาออกสอบ ที่เคยเจอเลยนะแต่ไม่มีแบบข้อสอบจุฬาภรณ์ม.3 มาออกเด็ก มันยากจัด อ่ะทีนี้เรื่องราวก็คือว่าถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่เนี่ยท่อลำเลียงเนี่ยมันจะเป็นวงแหวนครับเห็นไหมแล้ว ตรงเนี้ยเราสังเกตนะครับมันจะมีโฟลเอมกับไซเลมเนี่ยอยู่เป็นแบบว่าเป็นวงๆนะครับเป็นวงๆของมันไปแล้วก็เป็นเนื้อเยื่ออะไรเชื่อมกันอยู่ทีนี้ถ้าเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมันจะเป็นกระจุกกระจุกกระจุกตัดเต็มหมดเลยอย่างเช่นพวกมะพร้าวอะไรพวกนี้โอเคไหม ถัดมา อันนี้เป็นการจำแนกพืชนะคือเรื่องวิทยาศาสตร์จำแนกพืชเป็นใบพืชมีดอกใช่ไหม จำแนกพืชแบบพืชมีดอกก่อนมีดอกแล้วก็กับไม่มีดอกแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือพอมีดอกเนี่ย ก็จำแนกออกมาเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ดังนั้นใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่มีดอกไหม นี่ถือว่าเป็นสองอันนี้ถือว่าเป็นพืชอะไร พืชดอกนะครับ โอเค สองอันนี้ถือว่าเป็น พืชดอกถ้าไม่ใช่พืชดอกนะก็อย่างเช่นพวก มอส ฮอนเวิร์ดริเวอร์เวิร์ดอะไรพวกนี้สนปรง แปะก๊วยอะไรพวกนี้ มะเมื่อยอะไรพวกนี้ เคยได้ยินปะ พวกนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับพวกไม่มีดอกทีนี้ถ้าเป็นเมล็ดนะตัวของเมล็ดของใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยจะมีใบเลี้ยงกี่ใบ ใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงเดี่ยว ก็หนึ่งใบ โอเคปะในขณะที่ถั่วเนี่ยเราแบ่งซี่ออกมาได้ใช่ไหมแสดงว่ามันมีใบเลี้ยงกี่ใบ สองใบ ใบเลี้ยง สองใบนะครับแต่ข้าวโพดนะหนูแกะออกมาเป็นแบ่งสองซี่ได้ไหม ไม่ได้เพราะมีแค่ใบเดียวอยู่ในเม็ดหนึ่งเมล็ดโอเคไหมครับ ถัดมาถ้าเป็นรากของใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ รากฝอยครับ
ไปยังเดียว
รากฝอยอย่าลืมจดนะ <laughs> แล้วก็ถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่นะครับจะเป็นรากอะไรครับ รากแก้วอ่ะพี่บอกเลยนะว่าท่อลำเลียงถ้าเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมันจะก
กระจาย
ระจาย แล้วก็ถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่นะครับมันจะเป็นวง แหวน เส้นใบของใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมันจะทำไมครับ ขนานส่วนใบเลี้ยงคู่เนี่ยมันจะเป็นร่าง แหครับกลีบดอกอันนี้ x3 ไปเลย x 3 3 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12ประมาณนั้นนี่คือ pattern ของกลีบดอกที่เป็นกลีบใบเลี้ยงเดี่ยวถ้าเป็น pattern ของกลีบใบเลี้ยงคู่เนี่ยก็คือ x 4 x 5ก็คือแม่4ก็ท่องไปดิแล้วก็ แม่5อย่างเงี้ยหนูก็ท่อง pattern นั้นไปอันนี้คือใบเลี้ยงคู่โอเคป่ะอ่ะ4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16อะไรอย่างงี้นะครับเดี๋ยว ไม่อยากจะท่องให้ดูเดี๋ยวหาว่าเก่งนะครับอันนี้แล้วกันทีนี้นะครับถ้าเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยสังเกตนะ ตัวของลำต้นเนี่ยข้อป้องมันชัดเจนไหม อย่างเช่นต้นหญ้าต้นมะพร้าวอย่างเงี้ยชัดเจนไหม หรือต้นข้าวโพดอย่างเงี้ย อันนี้มันชัดเจนแล้วก็ส่วนตัวของใบเลี้ยงคู่เนี่ยข้อป้องชัดเจนไหมไม่ค่อยชัดเนาะคำว่า อะไรนะข้อคือลักษณะของวงกลมที่มันเป็นวงกลมรอบลำต้นน่ะโอเคปะซึ่งอันเนี้ยมันไม่ชัดเท่ากับตัวของข้าวโพดหรือข้าวโพดหรืออ้อยอย่างเงี้ยมันก็จะ รอบลำต้นใช่ปะวงกลมอ่ะนะครับในขณะที่ใบเลี้ยงคู่เนี่ยนะครับข้อป้องไม่ชัดครับ ข้อป้อง ไม่ชัดทีนี้น้องๆส่วนประกอบของดอกมีกี่ส่วน คิดต้องตอบทันทีถามปุ๊บตอบปั๊บ ส่วนประกอบของดอกมีกี่ส่วน สี่ส่วนสี่ส่วนมีอะไรบ้าง
เลี้ยง
กลีบเลี้ยงกลีบดอก เกสรตัวผู้นะครับอันนี้คือเกสรเพศอะไร เพศผู้เพศผู้ดิมันเป็นอัดอย่างนี้ขึ้นมาถ้าเพศเมียต้องมีรังไข่นะครับโอเคปะอันที่สี่ก็จะเป็น เกสร เพศเมีย ที่ต่อมน้ำหวานน่ะมันอยู่ตรงไหน
ตรงยอดเกสรเพศเมีย
<laughs> ต้องเอาวนเลยเหรอ
ยอดเกสรเพศเมีย
เฮ้ยต่อมน้ำหวานนะ
ก้านชูก้านชู
เหรอ
ยอด
ต่อมน้ำหวานเนี่ยมันอยู่แถวแถวนี้เว้ย เนี่ยโคนของกลีบดอก โอเคไหม
มันอยู่
โคนกลีบดอกนะครับก็จะมีอะไร มีต่อม น้ำ หวาน ส่วนใบเนี่ยก็ไม่ใช่ใบกลีบดอกก็มีสีสันสวยงามใช่ปะเพื่อแบบล่อแมลงล่ออะไรให้แบบว่ามันเข้ามานะครับ อันนี้เป็นส่วนประกอบของเกสรเพศผู้นะก็คืออับเรนูกับก้านชูอับ เห็นไหมครับก้านชูอับเนี้ยไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้ก็ได้นะอยู่บนก้านเกสรตัวเมียก็ได้นะ โอเคไหมครับแล้วก็ตัวของเกสรเพศเมียเนี่ยจะมีรังไข่แล้วก็มีออวุ้นและในออวุ้นเนี่ยจริงๆค่อยมีอะไร ในออวุลอีกทีหนึ่งค่อยมีอะไร เซลล์สืบพันธุ์ของมันอ่ะเซลล์อะไร เซลล์ไข่ส่วนในอับเรนูเนี่ยจะมีละอองอะไร
โอเค
ละอองเรนูและในละอองเรนูอ่ะถึงจะมีตัวของสเปิร์ม โอเคไหมครับ อ่ะโอเคถัดมาดังนั้นน่ะเรารู้แล้วว่าสี่ส่วนเนี้ยมีพวกนี้พี่เขียนเลขกำกับไว้แล้วถ้ามีครบสี่ส่วนเนี้ยเราจะเรียกว่าพืชอะไรครับ สมบูรณ์นะครับหรือ complete flower นั่นเองเปิดหน้าถัดไปเลยครับ อ่ะ ตัวของ complete flower นะก็จะมีครบสี่ส่วนเลยเอาง่ายๆมีครบสี่ส่วนดังนั้นมันก็จะมีเป็นทุกอย่างเลยใช่ปะ นะครับเป็นทั้งดอกสมบูรณ์เพศแล้วก็ดอกสมบูรณ์ด้วยดอกครบส่วนนะเห็นไหมครับทีนี้ ตัวของดอกไม่สมบูรณ์เนี่ยนะครับหรือดอกไม่ครบส่วนนะจริงๆจริงๆพี่เขียนผิดปะ ตรงนี้มันต้องเขียนว่าดอกครบส่วนกับดอกไม่ครบส่วนนะครับเวลาคำศัพท์เขาใช้คำนี้ก็คือ อันนี้เป็นดอก ครบส่วนกับอันที่สองนี้ก็คือ ดอกไม่ ครบส่วน นะครับ แต่ภาษาอังกฤษเขียนถูกนะ complete กับ incomplete นะครับ นะครับแต่ถ้าเป็นเพศเนี่ยเขาจะใช้ว่า perfect เห็นไหม perfect กับ imperfect im แปลว่าไม่เนาะทีเนี้ยถ้าไม่ครบส่วนเนี่ยก็คือขาดอะไรครับ
เอ้ยขาด
ขาดอะไรก็ได้ ขาดอย่างใด อย่างหนึ่งก็ได้ครับอย่างใดอย่างหนึ่ง โอเคทีนี้นะครับชนิดของดอกเนี่ย ก็จะมีการส่วนประกอบของเกสรนะใช้เกสรเป็นเกนะตรงนี้นะครับก็จะมีแบบสมบูรณ์เพศสมบูรณ์เพศเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นพวกครบส่วนโอเคไหมครับอ่ะตรงนี้ก็คือมีทั้ง เกสร เพศผู้และ เพศเมียในขณะที่ไม่สมบูรณ์เพศเนี่ยก็คือทำไมครับ ขาด
ตัวใดอย่างใดอย่างหนึ่ง
อาจจะมีแค่หนึ่งเพศเขียนง่ายๆคือ มีแค่หนึ่งเพศนะฮะซึ่งไอ้ดอกเกสรไม่สมบูรณ์เพศอ่ะพี่อดัมเคยสอนให้จำแบบใช่ปะ จำว่าไงนะ โพดมะมะ ฟักตามแตงบวกยมไงจำได้ปะ นะครับ ใช่โพด มะ มะ ฟัก ตำ แตง บวบแล้วก็ ยมนะครับ พวกนี้จะเป็นพวกมะอะไรบ้างอะ มะละกอนะครับ มะเดื่อมะยมอะไรพวกนี้นะครับอาจจะเป็นแพทเทิร์นอย่างนี้นะฮะ มะละกอ มะเขือครบสี่เลยไม่ได้เด็ดขาดเลย มะเขือเทศมีบางพันธุ์ บางพันธุ์ครบบางพันธุ์ไม่ครบแต่โจทย์เขาไม่ค่อยออกเลยแบบว่า มินเมย์อย่างเงี้ย เขาก็จะออกแบบมะยมมะละกออย่างเงี้ยไปเลยอย่างเงี้ยชัดเจนกว่าโอเคปะมันก็เป็นพืชที่ต้องจำเลยสำหรับการออกข้อสอบอะนะครับอ่ะมะเดื่อแล้วก็อันนี้ยมคือมาอะไรครับ มะยมนะครับโพดคือข้าวโพดเนาะฟักทองฟักอะไรต่างๆเนี่ยอย่าฟักยูนะไม่ได้นะ ไม่นะ ทีนี้ตำนี่คือตำอะไร ตำลึงครับตำลึงครับ แตงอะไรต่างๆพวกนี้นะแตงไทยแตงโมแตงอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็น pattern ของดอกไม่สมบูรณ์เพศครับทีนี้หนูจำไว้นะครับว่าเฮ้ยหลังจากที่มันทำการ featuring กันเสร็จแล้วผสมกันเสร็จแล้วเนี่ยครับมันกลายไปเป็นอะไรครับ รังไข่ รังไข่นี่อยู่นอกสุดใช่ปะ นี่แบบว่าของเกสรเพศเมียนะครับมันจะเลยไปเป็นผลนะครับ นะครับก็คือนั้นนะพวกแล้วก็ผนังรังไข่เนี่ยก็จะเป็นเปลือกเป็นเนื้อผลอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับแล้วเข้าไปในรังไข่อ่ะมันถ้าเราจัดลำดับนะใหญ่ไปเล็กอ่ะก็คือรังอะไร รังไข่ออวุ้น ออวุ้นแล้วก็เซลล์อะไร เซลล์ไข่โอเคปะรังไข่เนี่ยก็เลยกลายเป็นผล กระถับเข้ามาในผลเนี่ยเป็นออวุ้นใช่ไหม แล้วเวลาเราสมมติเราไปกินอะไรเดีย กินอะไรที่มันมีอ่ะกินพุทราพุทราง่ายอ่ะเห็นภาพชัด ผมว่าเรากินพุทราเข้าไปเนี่ยเฮ้ยมันก็เราก็กำลังไปกินอะไรรังไข่ใช่ไหมแล้วพอกัดไปรังไข่ปุ๊บไปเจอออวุ้นออวุ้นก็กลายเป็นอะไร เป็นเมล็ดครับ เห็นไหมแล้วในเมล็ดของพุทราเนี่ยก็ค่อยจะมีอะไรอยู่ ต้นอ่อนอยู่ในไข่ก็คือต้นอ่อนของมันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนกลีบดอกกลีบเลี้ยงอะไรพวกนี้นะครับแล้วกรณีของผลไม้ผลเนี่ยก็จะเฉาไปทีนี้มันมีบางอันที่เนื้อผลเนี่ยไม่ใช่รังไข่แต่เนื้อผลเนี่ยนะครับมันมาจากฐานรองดอกครับ จดไปนะ เนื้อผล มาจากฐานรองดอก มาจากฐาน รองดอกเฮ้ยมีอะไรบ้างนะ นี่เราเคยเห็นชมพู่ป่ะ ชมพู่อ่ะไอ้ตรงที่เรากินเป็นอันนั้นอ่ะ มันคือฐานรองดอกของมันนะ แล้วดอกของมันอ่ะร่วงไปหมดเลย แต่ที่มันโตขึ้นมา เป็นชมพู่และข้างในก็มีเมล็ดอยู่ บางทีก็ไม่มีเมล็ดเห็นไหม ก็สมัยก่อนดอกชมพู่เป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้ครับแล้วก็มีกลีบดอกหน่อยนึงแล้วก็มีเกสรผู้เพศเมียอีกโอเคป่ะพอเสร็จปุ๊บมันร่วงไปไอ้นี่มันก็กลายมาเป็นอย่างนี้ครับ ชมพู่อย่างนี้ครับก็คือไอ้ตรงส่วนเนี้ยแหละ ที่มันโตขึ้นมา ไม่เหมือนชมพู่ถูกแล้ว อ่ะ โอเคทีนี้นะครับแล้วเนี่ยตรงนี้มีอะไรบ้างอ่ะชมพู่ก่อนเลย ชมพู่สาลี่ครับที่เอาไว้ไหว้เจ้าเนาะ ลูกแพรครับ pattern เหมือนกันบ้านลูกแพร แล้วก็ แอปเปิล แอปเปิลครับแล้วก็ที่เรากินเยอะๆก็คือมะม่วงหิมพานต์ หิมพานต์ครับโอเค โจทย์จะชอบออกตรงนี้ทำไมถึงชอบออกจังในเรื่องของการสะสมอาหารครับ นะครับสะสมอาหารทีนี้เราลองสังเกตนะครับ อะไรที่มันสะสม อาหารประเภทตรงไหนที่มันสะสมอาหารนะมันมักจะทำไมเอ่ย มันมักจะอวบๆโอเคป่ะแล้วเนี่ยตรงไหนที่มันอวบอ่ะแสดงว่าตรงนั้นน่ะมันมีตัวของการ สะสมอาหารไว้อยู่ครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ตรงไหนที่ว่าอวบๆบ้างอ่ะใบสะสมอาหารคิดว่าตรงไหนที่เป็นใบอวบๆบ้างครับ มาช่วยคิดหน่อยเถอะ
ไปอบอวบ
ใบอวบอ่ะ
ไปอะไร
ใบอวบ ถ้าพูดขึ้นมาปุ๊บก็อ๋อยนะใช่ป่ะ
ไปเพียง
เฮ้ยฝนตกอ่ะ
ใช่ฝนตก
ใบว่านหางจระเข้อ่ะ
โอ้
เคยเห็นไหม ที่มันเป็นแบบว่าเป็นวุ้นใสๆเป็นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ครับอันนั้นแหละครับก็คือตัวของเป็นใบที่มันสะสมอาหาร ใบ
วันหันจะผิด
ว่านอย่าลืมนะว่าตรงไหนสะสมอาหารน่ะตรงนั้นจะทำไมครับอวบเนาะใบว่านหาง จระเข้ครับตัวของ กระเทียม
อ๋อกระเทียม
ผักโขม ใครชอบกินผักโขมนะ ไอตัวการ์ตูนอ่ะตัวการ์ตูนชื่ออะไร
ก็อ่าน
ปอปายครับ นะครับกะหล่ำหัวหอมอะไรพวกเนี้ย กะหล่ำ ไปเยอะไง แล้วก็หัวหอม นะครับ ใช่ใช่จดไม่พอพี่ก็ดันขึ้นไปทีนี้นะครับรากสะสมอาหารเนี่ยอันนี้ pattern นี้ให้จำก็คืออะไรนะ งานเข้าแล้ว รากสะสมอาหารนะเคยท่องไป
เออ แยกสะสมอาหาร
รากคุณชายแครอทใช้เท้าเกาหลังมันเทศ นะครับ
ตายใช่ไหม
ราก คุณชาย แครอท ใช้เท้าเกา หลัง
เกาเหลา ใช่
เกาหลังมันเทศโอเคไหม
ว่าเกาเหลา
เนี่ย pattern เนี้ยหนูต้องจำไปนะเพราะมันทำให้หนูจำได้ง่าย นะครับอ่ะรากเนี่ยก็คือรากสะสมอาหารใช่ปะคุณชายชายนี่คืออะไร เฮ้ย ไม่มันมีผักกระเฉดมีคำว่าชายเหรอ หนูสักหนูเขียนตรงนี้โลกเดี๋ยวพี่จะเขียน pattern ขยายให้ว่ามันมีอะไร
ไปน้อย
คุณชายอ่ะที่เอามาใส่ในขนมจีนอ่ะน้ำยาขนมจีนอ่ะ
ใช่ คือที่ใช่ใช่
กระชายครับ
ไอ้ขิงค่ะ
ใช่ใช่ใช่และใช้เท้าเนี่ยก็คือหัว
ไม่เท้า
ใช้เท้าครับ เกาเนี่ยคืออันนี้คุณออกไปนอกประเด็นนะ
เกาเหลา
ไม่เกาเหลามันก๋วยเตี๋ยว มันแก้ว เรายืมกอไก่มาเฉย
แก้วมันแก้ว
เรายืมกอไก่มาเฉย
โอ้ เฮ้ยมันแก้ว
มันแก้วหลังนี่คือมันอะไร
มัน
มันสำนะสำปะ
สับปะหลัง
หลังนะครับดังนั้น pattern ของ รากผสมอาหารเนี่ยก็คือรากคุณชายแครอทใช้เท้าเกาหลังมันเทศนะครับส่วนตัวของ ลำต้นเนี่ยยาก คือมันอาจจะมีแง่งเง่า หัว เห็นไหมลองคิดดูดิ เราไม่เชื่อว่าต้นกล้วยอ่ะ ที่เราเห็นกันอ่ะ มันคือใบเว้ย
ใช่
ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วลำต้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
ไอ้สี
อยู่ใต้ดินแล้วนี่เป็นหน่อของมันอ่ะโอเคป่ะ นะครับในส่วนนั้นให้เบาหน่อยทีนี้นะครับขิงข่า ขิง
ค่ะ
ข่านะครับ
จบแล้ว
ใช่ขิงข่านะครับ ขมิ้น
เอาไป
ใช่ครับขมิ้นว่านหลอดตัวนะครับ ตัวของมันฝรั่งครับ ฝรั่ง
ถึงค่ะ
ใช่
ขมิ้น ค่ะ
ตรงนี้
ขมิ้นอ๋อ
แล้วก็กล้วย
กล้วย
ต้นที่มัน pattern เหมือนกล้วยอ่ะรู้จักพุทธรักษาป่ะต้นที่เป็นดอกไม้ประจำวันพ่อ
ค่ะนี่มันชื่อนะคุณผม
จริงไหมเนี่ย
ใช่
นะ
ที่สิ่งคุณคุณค่ะ
โอเคมีชื่อต้นไม้ก็ตั้งลำต้นเหรอ ประมาณนี้ทีนี้ถ้าเม็ดสะสมอาหารเนี่ยเม็ดต้องมีขนาดทำไม ใหญ่ๆใช่ไหมดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ที่เรากินเมล็ดของมันอ่ะอันนั้นแหละคือเม็ดที่มันสะสมอาหารเราก็กินอะไรกินเม็ดถั่วใช่ไหม ถั่ว ลิสง ถั่วอะไรครับ ถั่วเหลืองครับ และหรือจะเมล็ดของข้าวโพดครับ
ที่กับแอร์ได้เป็น23
ทำไมอ่ะ
ฝนตกแล้วเดี๋ยวมันหนาว
โอเค อ่ะโอเคครับประมาณนี้นะครับก็สำหรับ เรื่องของการสะสมอาหารก็ pattern ก็จำไว้นะครับจริงๆมันจะมีกรอย่างอื่นด้วยอย่างเช่น พืชที่ไม่มีท่อลำเลียงมอสอมฮอนไปดูบอล liverwort อะไรอย่างเงี้ยก็คือมอส liverwort hornwort อะไรอย่างงี้โอเคปะ ไม่มีดอกแต่มีเมล็ด คือเมล็ดหรือเป็นเมล็ดเปลือยอ่ะ ก็คือสนปงอาแปะยืนเปลือยจนเมื่อยอะไรอย่างเงี้ย ที่เคยแบบเคยสอนไปนะครับ แล้วก็อะไรอีกอันนึงวะ หนูเฟิร์นแว่นแดงร้องวายเพราะนางตุ๊กแกถอดเสื้อ ใช่ปะมันมี pattern ของชนิดของพืชอยู่อย่างเช่นหนูเฟิร์นแว่นแดงร้องวายเพราะนางตุ๊กแกถอดเสื้อเนี่ยก็คือไม่มีเมล็ด ก็จะเป็นพวกเฟิร์นเฟิร์นก็จะมีจอกหูหนูแหนแดงผักกูผักแว่นพวกนี้ตระกูลเฟิร์นหวานทนอยนะครับช้องนางคีตีนตุ๊กแกหญ้าถอดปล้อง นะครับพวกนี้จะเป็นพืชไม่มีท่อลำเลียงไม่มีเมล็ดแล้วก็ไม่มีท่อคือมอสอมฮอนไปดูบอล liverwort จะมี3ที่นะมอส hornwort liverwort นะครับกับอีกอันนึงถ้ามีเวลาจะพามาจดทีนึงแล้วก็เมล็ดเปลือยสนปงอาแปะยืนเปลือยจนเมื่อยนะครับสนก็คือต้นสนปงก็คือต้นปรงที่เป็นแบบว่าเป็นแขกๆออกมา แล้วก็แปะก็คือแปะก๊วย ต้นแปะก๊วยมะเมื่อยอะไรพวกนี้ครับ โอเคทีนี้ถ้ามี